ผู้ว่าการการทางพิเศษเสนอผลการศึกษาโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย วงเงิน เจ็ดจุดสี่ หมื่นล้าน เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่วิทยาลัยสหวิทยาการเกาะสมุย มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุข ผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย นายพชระทองสุข ปลัดอำเภอเกาะสมุย เปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่สามในการนำเสนอผลการศึกษาโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย เพื่อเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีชาวเกาะสมุยทุกกลุ่มอาชีพร่วมรับฟังผลการศึกษาโครงการ โดยโครงการมีระยะทางรวม สามสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง กิโลเมตร แบ่งเป็นถนนระดับดิน สิบห้า กิโลเมตร และสะพานข้ามทะเลยาว ยี่สิบสอง กิโลเมตร โครงการเริ่มต้นเชื่อมทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งสี่สอง อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี และสิ้นสุดที่ทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ ตำบลตลิ่งงาม อำเภอเกาะสมุย มีจุดขึ้นลง สาม แห่ง และด่านเก็บเงิน หนึ่ง แห่ง ในพื้นที่อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช ขนาด สี่ ช่องจราจร ซึ่งวงเงินลงทุนรวมทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสี่พันสี่สิบสี่ ล้านบาท ประกอบด้วยค่าที่ดิน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ที่ได้รับผลกระทบ
และสร้างคุณภาพชีวิต
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แปลง
ที่ดีให้กับชาวเกาะสมุยในระยะต่อไป
ค่าก่อสร้างหกหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
นะครับ
ค่าควบคุมงานหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองล้านบาท
ในนามของนายอำเภอเกาะสมุยและชาวอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพิเศษ
ค่าดำเนินงานและบำรุงรักษา เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
นะครับมาโดยตลอด
ล้านบาท
เพื่อให้ดำเนินโครงการ
สำหรับอัตราค่าผ่านทางตลอดสายรถยนต์สี่ล้อ
ได้บรรลุเป้าหมาย
อัตราหนึ่งพัน
นะครับ
บาทต่อคัน
อย่างสมบูรณ์
รถ หกถึงสิบล้อสองพันบาทต่อคัน
ได้เดินทางมาที่เกาะสมุยอีกครั้ง นะครับพร้อมกับการจัดกิจกรรมประชุมรับฟังความเห็นของประชาชน
และรถมากกว่าสิบล้อสามพันบาทต่อคัน โดยจะมีการปรับราคาค่าผ่านทางขึ้นทุก
ครั้งที่สาม
ห้า ปี ด้านประมาณการจราจรปีแรกคาดว่าจะมีปริมาณรถเฉลี่ยสามพันสี่สิบเก้าคันต่อวัน
เพื่อสรุปผลการศึกษาโครงการพิเศษ ทั้งจัดเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่กู้ภัยตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สร้างรายได้ประมาณ
ด้านการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน
สามจุดสองห้าล้านบาทต่อวันและในปีที่สามสิบคาดว่า
ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน
ปริมาณจราจรจะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบเก้า คันต่อวัน รายได้ประมาณ สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทต่อวัน รวมรายได้ตลอด สามสิบ ปีประมาณ แปดหมื่นหนึ่งร้อยแปด ล้านบาท เมื่อได้รับความเห็นชอบจากประชาชนที่มีพื้นที่สะพานพาดผ่านแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะดำเนินการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน จากนั้นจะเปิดการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เริ่มก่อสร้างปีเดียวกัน ใช้ระยะเวลาก่อสร้าง ห้า ปี และคาดว่าจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ทั้งนี้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเตรียมจัดกิจกรรมทดสอบความสนใจเอกชน
ถ้าเราจะก่อสร้างนะครับสะพานขึ้นมาเนี่ยหลายปีแม้กระทั่งก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ย
ในวันที่ สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้
โลมาเหล่านี้นะครับจะมีพฤติกรรมอย่างไร
จะต้องเป็นสะพาน คืออย่างท่านมาวิศวะเนี่ย ผมเรียกพระวิษณุ แต่ถ้าในมุมมองผมในฐานะนักออกแบบสมัครเล่น ผมเรียกว่าพระพิฆเนศ เพราะฉะนั้นเกาะที่เป็นเมืองท่องเที่ยวเราต้องสร้างศูนย์ธียภาพ แล้วเอาไม่อยากเรียกสะพาน ต้องเรียกว่านวกรรมในการข้ามมาสมุยนี้ มันเป็น sculpture มันเป็นสิ่งที่จะดึงดูดคนทั้งโลกจะเป็นแห่งแรกในโลก มันต้องคิดแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนนี่อย่ามองแต่ว่าถูก มองเพิ่มไปสามหมื่นล้านจะว่าแสนล้าน แสนล้านร้อยปีแสนล้านตอนสามร้อยปีนะครับ สะพานแห่งเดียวในโลกคิดให้ต่างจากประเทศอื่นบ้างทำไมไทยเราจะเป็นหนึ่งไม่ได้ในการออกแบบ
ตัวโครงการนี้ครับเรา ออกแบบไว้นะครับเพื่อ การเดินทาง ข้ามไปไปเกาะสมุยเนี่ยหรือจากสมุยเข้ามาที่ฝั่งเนี่ยนะครับ สามารถลดระยะเวลาเดินทางได้นะครับจากชั่วโมงครึ่งเป็นเวลาเพียง ยี่สิบ นาทีเพราะฉะนั้นการเดินทางค่อนข้างเร็วนะครับ รถก็หลักๆคือเป็นเรื่องของรถยนต์ในปีนี้นะครับก็จะนำเรื่อง เสนอ บอร์ดการทางพิเศษ เสนอรัฐมนตรีคมนาคมนะครับแล้วก็ภายในปี เจ็ดสิบ ก็จะนำเรื่องนะครับเข้าสู่ วาระการประชุมของครม.นะครับซึ่ง การกระบวนการนี้ก็เป็นน่าจะเป็นกระบวนการที่เป็น พี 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 เพราะฉะนั้นต้องมีความพร้อมในเรื่องของ ผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี อี เอ ต้องแล้วเสร็จนะครับเรื่องของรูปแบบการลงทุนต้องมีการศึกษาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะพยายามทำให้ได้เป็นไปตามที่เราสัญญาไว้กับประชาชนครับ เราคาดการณ์ว่าภายในสามสิบปีเนี่ยครับ ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจนะครับจะกลับมาประมาณ สี่แสนล้านนะครับในระยะเวลา สามสิบ ปีนะครับ ซึ่งเราพยายามจะจูงใจนะครับเพราะว่า ช่วงหลังเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรามองในเรื่องของรูปแบบเม็ดเงินเนี่ยผมคิดว่าก็ไปยากเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เรียกว่าเป็นการลงทุนค่อนข้างจะหนักเพราะว่ามันไม่ใช่เป็น สะพานทั่วไป มันเป็นสะพานข้ามทะเลนะครับแล้วก็มีมาตรการเรื่องสิ่งแวดล้อมค่อนข้างจะเยอะ นะครับ แต่ผมคิดว่ามันคุ้มค่านะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับ พื้นที่ในตรงนี้นะเป็นพื้นที่ที่สร้างรายได้ให้อย่างเป็นกอบเป็นกำให้กับประเทศไทย สองนะครับการที่เรา save พี่น้องชีวิตของพี่น้องประชาชนได้นะครับเพราะว่าการเดินทางด้วยเฟอร์รี่เนี่ยมันเป็นการเดินทางที่มีข้อจำกัด ผมคิดว่าการที่เราตอบแทนนะครับให้กับ คนคนเกาะนะครับว่าเขามีทางเลือกในการที่จะได้รับการช่วยเหลือดูแลรักษาพยาบาลได้อย่างคุ้มค่าเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลหรือประเทศไทยต้องทำให้เขาครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย สุขภาพดีเริ่มต้นที่วัฒนแพทย์สมุย เรือเร็วลมพญา รวดเร็ว ปลอดภัย ใส่ใจทุกการเดินทาง โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคอร์ ศูนย์จำหน่ายกระเบื้อง สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ตกแต่งบ้านครบวงจร บีชเมาน์เทนคลับขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช คาเฟ่ขนาดใหญ่ริมหุบเขาและชายทะเลขนอม ร้านหนานหยวน บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง สาขาเชิงมน สาขาเฉวง และสาขาละไม ร้านอาหารมิสสมุย วัตถุดิบสดใหม่ เพื่ออาหารอร่อยของคุณ คิดถึงอาหารอร่อย คิดถึงเรา มิสสมุย ฮักสมุย ร้านอาหารไทยท้องถิ่นและคลาสสิก กับบีชบาร์ที่เกาะสมุย